ชายคนนี้ เคยเป็นอดีตนักเลงมาก่อน ใครๆก็เรียกเขาว่า
ลูกพี่
แต่ตอนนี้เขากลับใจแล้วหันหลังให้ทางนักเลงหันหน้าสู่ทางธรรม และวันนี้เขากำลังมีความ รัก
นี่ฉันยังไม่ได้บอกหลวงพี่อีกเหรอว่าเรากำลังจะแต่งงานกันนะ
ผมก็เป็นพระเหมือนกับหลวงพี่นั่นแหละครับพระญี่ปุ่นรักจริงนะครับ
แต่งกับพระพี่ชายกับพระหันษาและท่านผู้ชม
ต้องฝ่าฟัน
คนดีๆมีตั้งเยอะนะออมทำไมต้องเป็นหมอนั่น
เขาไม่ใช่หมอเขาเป็นพระพระญี่ปุ่นแต่งงานได้
มันบาปนะออม
โอ้โหสุโค่ยลองชิมสักทีจะติดใจ คำบาย
ทำไป
เพื่อความรัก
ห้ามก่อนนะบูบูอยากสู่ขิดคำมือหลวงพี่หรือไง
คิดถึงสมัยเรียนช่างจังเลยว่ะไอ้เคเอ้ยไอ้ชิน
แต่กูไม่คิดถึงมึง
วิ่งก็วูบไว้เหนื่อยท่านชินไม่ต้องให้ผมโชว์ของเองที่ตังแม่โป้เธอไม่ต้องกิน
แม่งร้องเป็นตู้เพลงแถวบ้านเลยไอ้ส่ง I am Japanese ชิเมโจไดว่ะหยิบมันออกมาเล
ยาคุมยาคุม ไปเลยลูกพ่อทะลวงมันร้องยังหมา
ย อีหลานี่งามโพดเด้อ
มึงเขาที่ไหนเนี่ย
สงสัยได้ตายกันหมดเนี่ยไอติมชาเขียวจุกจุก
วาซาบิจุกๆนะสิไม่ว่าเฮ้ยลมบ้าหมูเหรอตาส่ง
วาซาบิมันขึ้นตา
ถ้ารอดกันไปได้อาตมาจะยอมให้แต่งกับโยมน้องแต่สงสัยจะไม่รอดแวว
แต่งMonk
ไข่สันก็อยู่ไหน
อยู่ในคอกูเนี่ย
โอ้ยรีโมทมันเป็นภาษาญี่ปุ่นนะกูอ่านไม่ออก
มานี่ออมอ่านให้
หาย
ปุ่มปิดมันไม่ได้อยู่ที่รีโมทมันอยู่ที่เครื่อง
ชิบหาย
ถ้าปิดที่รีโมทไม่ได้ก็ต้องปิดที่มึงไอ้สองอื้อ
หลุดแล้ว
ไหนอะ
หลุดลงไปในท้องกูเนี่ย
นี่สงสัยต้องรอออกทางก้น
หกมีนาคมนี้ในโรงภาพยนตร์